มาแล้วครับ CRV คันนี้นะครับ เป็นแบบ Limited นะฮะ นี่คือ CRV Black Edition ที่ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาท ใครสนใจคันนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับชุดแต่งจัดเต็มจากค่าย Honda เลยนะครับ คันนี้สวยเหมือนนางฟ้าเลยครับผม Honda CRV Black Edition คันนี้นะครับ ปี 2022 นะฮะตอนป้ายแดงนะครับ บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยของเขาเคยขายอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะฮะ วันนี้ONE2AUTO ขายประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทเลยนะ และเรียกได้ว่าเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วด้วยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่แบบนี้ใครสนใจต้องรีบดูคลิปนี้เลยนะครับ สภาพด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเนี่ยบอกได้เลยว่าสีสวยฉ่ำนะฮะแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ปกตินะครับรถที่เคยใช้งานแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะต้องมีรอยแบบรอยขนแมวนะครับหรือว่ามีรอยด่าง แต่ว่าคันนี้นะครับสภาพสวยเหมือนใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าที่ไม่มีริ้วรอย และกระจังหน้านะครับที่เป็นสีดำทั้งคันแบบนี้นะฮะดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะสภาพแบบสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น grille port ด้านหน้า การตกแต่งด้วยสีดำแบบ Piano Black นะฮะแล้วก็มีโลโก้ H Mark ซึ่งไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ Full LED นะครับ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับนะคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพการใช้งานเนี่ยเหมือนแบบไม่ได้ใช้มาก่อนเลยนะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกที่มี LED มาแล้วด้วยนะฮะด้านหน้าสภาพสวยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันต่อครับ เปิดห้องเครื่องมาดูนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยี Earth Dream นะครับ iVTEC นะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะ เป็นการขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เรียกได้ว่าเครื่องเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะ ไม่พอสภาพห้องเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแต้มต่างๆนะ เบ้าโช้ค เม็ดอาร์ตนะฮะ เรียงตัวสวยนะครับ แล้วก็คานครับทุกอย่างเนี่ยไม่มีการขยับน็อตเลยนะ สภาพนี่คือสวยเหมือนใหม่ สวยเหมือนไม่ได้ใช้มาก่อนเลยนะฮะ คันนี้การันตีนะครับ รถบ้านแท้ 100%และไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแบบนี้ เรียกได้ว่าสภาพนี่นางฟ้ามากๆเลยครับ อย่าง Honda CRV คันนี้นะครับ ก็มีการตรวจสภาพจากบริษัทกู Inspection วันดูคา แล้วก็ My Car หรือว่า Fixman นะครับ ตรวจถึง 344 จุดนะฮะ ตรวจอะไรบ้างก็ตรวจโครงสร้างรถ การทำงานของระบบความปลอดภัย และช่วงล่างรถยนต์นะฮะ ตรวจเยอะแยะมากมายเลยนะ ตรวจถึง 344 จุด และมีใบรับประกันนะครับว่ามีการตรวจแล้วทุกคันครับผมล้อแม็กนะครับจากโรงงานเดิมๆนะครับสภาพสวยมากแล้วก็เป็นสีดำแบบ Black High Gloss ด้วยนะ อันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับสภาพสวยใสนะครับ ยางนะครับเป็นยางขอบ 17 นิ้วซีรีส์ยางใช้ 235/65 R17 นะฮะยางเป็นปี 2023 Goodyear นะครับเรียกได้ว่าสามารถที่จะเอาไว้ใช้งานได้อีกยาวๆเลย สภาพซุ้มล้อก็สภาพสวยนะครับไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักครับคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความใหม่มากๆครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับรถคันนี้นะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะครับก็คือปี 2022 นะฮะและเป็นรุ่น Limited ด้วยนี่คือ CRV Black Edition ปี 2022 แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้น แต่ว่าสภาพนี่คือเหมือนไม่ได้ใช้งานมาก่อนเลยนะ ดูจากเครื่องยนต์ดูจากล้อแม็กสภาพด้านหน้าแล้วนะครับ มาดูด้านบนอีกนิดนึงนะฮะในส่วนของตรงนี้การตกแต่งต่างๆนะครับ ก็ตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ครับเป็น Panoramic Glass Roof นะฮะมีมาให้บนหลังคาด้วยนะครับราวหลังคานะครับเป็นสีดำแบบ black high gloss ติดฟิล์ม ติดกันสาดเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างเขาจะมีกาบด้านข้างนะครับที่มีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำแล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับทำให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น และดูน่าใช้งานมากขึ้นนะฮะแล้วกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถและมีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential light วิ่งจากด้านในสู่ด้านนอกด้วยนะครับระบบของเขานะครับตรงกระจกมองข้างเนี่ยมีระบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่สำคัญมือจับประตูนะครับ มีระบบ Key Smart Entry ด้วย ฟังก์ชันในการใช้งานของรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Limited และก็มีฟังก์ชันที่เยอะมากๆ Option นี่จัดเต็มมาเลยนะฮะ ใครที่สนใจรถครอบครัวนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพสวย ราคาประหยัด แล้วก็เรียกได้ว่าใช้ที่ไหนก็ได้คุ้มค่าแน่นอนครับ คันนี้นะครับเป็น SUV car ที่มีการตกแต่งแบบ Limited นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วโครเมียมที่เป็นแบบรมดำนะ รวมถึงไฟท้ายที่รมดำมาด้วยนะครับ คันนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วนะฮะ ตรงนี้นะฮะมีโลโก้นะครับเป็นตัวอักษร CRV แล้วก็ตัว Black Edition ตรงรุ่นเลยนะฮะ เครื่องยนต์ iVTEC แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยของเขานะครับก็มีการตกแต่งด้วยชุดแต่งที่เป็น Limited ด้วยนะครับ เปิดประตูด้านท้ายนะครับเป็นแบบระบบเปิดอัตโนมัติไฟฟ้านะครับมีการแตะครั้งเดียวก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะและที่นั่งของเขาเป็น 5 ที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆ มาพร้อมกับม่านบังของนิรภัย แล้วก็ที่สำคัญน็อตเดิมทุกอย่างตะเข็บเดิมด้านล่างนะครับ เปิดขึ้นมาดูเลยนะฮะอันนี้นะครับก็จะมียางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรง สภาพคือสวยแล้วไม่มีการใช้งานมาก่อนนะครับคันนี้นะครับดูในส่วนของตัวตะเข็บ ดูในส่วนของตัวน็อตนะฮะไม่เคยมีการขยับมาก่อน การันตีว่าเป็นรถบ้านแท้100%และด้านท้ายก็ไม่เคยมีการชนครับหากคุณผู้ชมนะครับไม่มีสมาชิกนั่งที่นั่งแถว2นะครับก็สามารถจะพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้แบบนี้นะครับนี่คือสามารถพับได้แบบเรียบเลยนะใครที่ต้องการปูที่นอนนะครับให้สมาชิกตัวน้อยเนี่ยนอนด้านท้ายรถก็สามารถทำได้ หรือว่าต้องการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆนะครับด้านข้างของเขาจะมีในส่วนของการดึงนะฮะเอาไว้ดึงพับเบาะได้ด้วยนะครับคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความอเนกประสงค์ครับใครต้องการใช้รถแบบสไตล์ครอบครัวอเนกประสงค์แล้วก็ service ง่ายๆนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบสภาพสวยนะครับและนี่คือประวัติสวยๆนะครับมี book service เข้าสู่เช็คทุกระยะนะฮะที่สำคัญนะครับคันนี้เจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาทำในส่วนของ glass coating มาด้วยนะครับสีสวยฉ่ำตลอดเวลาสวยเหมือนใหม่เลยนะเบาะนั่งภายในนะครับทั้งคันเนี่ยคือเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน แล้วก็เป็นแบบ Black Edition อันนี้คือแบบสภาพสวยเหมือนใหม่ แล้วก็มีการเดินด้ายตะเข็บที่เป็นสีเทาแบบนี้นะฮะแล้วก็ผิวสัมผัสนะครับพนักพิงกับตรงที่รองก้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบ pin spot เวลานั่งก็จะคลายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่านั่งแล้วไม่ร้อนแน่นอนไม่อมความร้อนด้วยนะครับเบาะภายในทั้งคันเนี่ยคือหุ้มหนังนะฮะแล้วก็เป็นหนังสีดำครับสภาพสวยครับคอนโซลไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนัก ไม่มีรอยแตกหักเลย มีการตกแต่งด้วยลายไม้สีดำเข้ม แล้วก็มีการตกแต่งด้วย trim ที่เป็นสีดำแบบ black piano นะครับนอกจากนั้นหน้าจอเนี่ยเป็น Advanced Touch Screen ขนาด 7 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ก็ได้ และที่สำคัญนะครับเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนี่ภาพชัดมากๆเลย สามารถเลือกหน้าจอได้ถึง 3 แบบด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบกว้างแบบใกล้หรือว่าแบบใกล้มากๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โห ใช้งานง่ายจริงๆครับ แอร์ปรับอากาศระบบ automatic นะฮะ ที่สำคัญคือสภาพนี่เหมือนใหม่เลยนะ มีระบบ Climate ด้วยนะ ใช้งานง่ายกดปุ่มเดียวก็สามารถทำความเย็นได้แล้ว ไม่ต้องไปปรับอะไรนู่นนี่นี่นั่นเลยนะ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็พอครับผม แล้วก็มีแอร์แถว 2 มาด้วย เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน เกียร์อัตโนมัติ CVT ใช้งานง่าย มีระบบ Shift Lock สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วย มีระบบ Econ Mode นะฮะ โหมดการขับขี่ที่เน้นความประหยัด แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮก็มีมาให้นะครับ มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายคือ Wireless Charger ตรงด้านล่างขันเกียร์นะครับ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็สภาพนี่คือนี่ไม่มีริ้วรอย เช่นเดียวกันสภาพสวยเหมือนใหม่ วางมือถือก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้เลยนะ แล้วก็มีในส่วนของ USB port เชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay ได้ด้วย ตรงนี้มีให้มาสล็อตหนึ่งแล้วอีกสล็อตหนึ่งเนี่ยเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวนะครับ กุญแจเนี่ยครับครบ2ดอกเลยเป็นกุญแจรีโมทของแท้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีในส่วนของนี่เห็นไหมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ สภาพนี่คือสวยเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะดึงดอกกุญแจมาตรวจสอบได้เห็นไหมนะสภาพนี่คืออยู่ครบทุกอย่างนะครับในส่วนของอุปกรณ์การใช้งานพวงมาลัยของเขานะครับเป็นแบบ 3 ก้านฮะตกแต่งด้วยหนังนะครับสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้มี multifunction ฝั่งซ้ายมีในส่วนของ cruise control ฝั่งขวา สีดำแบบ Black High Gloss ตรงนี้ไม่มีรอยการใช้งานเลยนะเรียกได้ว่าเหมือนใหม่เลยแหละกระชับมือมากๆนะครับน่าใช้งานและที่สำคัญนะฮะตัวเรือนไมล์เองเป็นแบบดิจิตอลแล้วใครที่ต้องการใช้งานรถแบบว่าทันสมัยเหมือนใหม่สภาพสวยคันนี้มาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยสนใจรีบทักได้ที่เบอร์โทร 0616745885 ครับ CRV Black Edition คันนี้นะครับบอกได้เลยว่า Option ที่เขาจัดเต็มไม่พอสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องของ Option ของเขาก็คือ Panoramic Glass Roof นะฮะไม่ใช่เป็น Sunroof แบบช่องเดียวฝั่งคนนั่งแถวหน้านะแต่ว่านี่คือ Glass Roof ที่เป็น Panoramic คือแบบเป็นบานใหญ่เลยนี่ผมเปิดให้ดูเลยครับ คนที่นั่งอยู่แถว 2 ก็สามารถดูดาวได้ครับเบาะที่นั่งแถว 2 โอ้โห สภาพนี่คือหนังตึงเปรี้ยเลยนะฮะ ไม่มีริ้วรอยเลย เหมือนไม่ได้ใช้งานมาก่อนครับ แล้วก็ที่นั่งแถว2เนี่ยเขามีแอร์แถว 2 มาให้พร้อมกับ USB port 2 สล็อตเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะ ที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยเขามีที่เท้าแขนตรงกลาง ดึงลงมาแล้วก็สามารถวางแก้วกาแฟได้ด้วย สภาพสวยนะครับ แล้วก็น่านั่งมากๆ เวลาเดินทางไกลนี่คือตอบโจทย์นั่งสบายครับ Honda CRV Black Edition คันนี้นะครับ ปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นฮะ สภาพสวยเหมือนใหม่ มีการทำเคลือบแก้วมาด้วย มูลค่าประมาณ 3-40,000 บาทเลยนะ คุ้มค่าแน่นอนครับ อุปกรณ์ก็อยู่ครบ แล้วก็สภาพนี่คือเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับ ตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ 1,475,000 บาท วันนี้ONE2AUTO ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทนะครับ เราขายเพียงแค่ราคา 959,000 บาทเท่านั้น หากใครสนใจต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้บอกได้เลยว่าผ่อนเริ่มต้นที่ 16,000 บาทต่อเดือนนะ จัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวเช็คเครดิต1ชั่วโมงรู้ผล สามารถรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยครับผู้ชมสนใจรถคันนี้นะครับหรือว่ารถรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับสามารถปรึกษาได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับรถทุกคันของONE2AUTOนะครับมีมากกว่า 200 คันให้คุณได้เลือกและเป็นรถบ้านแท้100%การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญมี warranty ให้อีก 3 ปี 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTOของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค